ไม่ดังธรรมดานะครับ ช่องเรา ดังติดแล้วครับ ดังติดแล้ว ดังไฟ
เราหาปลาได้เราก็มาปิ้งมาย่าง เอียบเจีย ปิ้ง ปลาเข็ง นาแซ่บแซ่บ ได้หามาเราก็เอามาย่างมาปิ้ง ทาเกลือหลายหลาย
สวัสดีครับ งานผีที่บ้านมื้อนี้ หลังจากมื้อเช้าเราไปใส่ด่าง ไปแล้ว แล้วก็ยามมาแล้วก็เฮ็ดกินแล้วบัดทีนี้เราก็สิไปหว่านแห แอแล้วเนี่ย กับไม้เก่าๆนั่นแหละครับอยู่พู้นนะครับเดี๋ยวตามไปเบิ่งเด้อครับเด้อสิเป็นจั่งใด โอเคครับ เบิ่งมันสิหมานหลายๆบ่ นี่แหละครับ หมายว่านแหเราครับ หมายรถหาเสียงย้ำนิ่งนอนนี่เนาะโอเคครับเดี๋ยวเบิ่งเด้อมาว่านแหเรา สิ work บ่ work สิเฮ็ดเวียกหรือบ่เฮ็ดเวียก ด่างก็เดี๋ยวเข้ามายาม ว่านแหเบิ่งซะก่อนครับปลาเป็นหนูนี่ก็ป้อนดีอยู่โอ้โหพุ่น โอ้ปลา โอ้ โอ้ ให้น้อยแต่ว่า สัตว์ ชั่ว โอ้ เลยไปว่า โอ้เสียดายออกซ้ำว่ะ โอ้ แม่นอีหลีครับ โอ้ยเดี๋ยวสมองกองไว้แท้ คุณหมอไหม ว่าอยู่ เป็นนิ่งๆครับแต่ว่าใจจริงก็มีป่าคือเก่าอยู่ครับนั่น อ๋อ คุณหมอไหม คุณหมอวะเดี๋ยวสมองกล้องเลย คุณหมอนายแพทย์อะเดี๋ยวสมองกล้องเลย โอเคครับขอเปิดปากก่อน นี่แหละ สัตว์ ชั่ว มืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้ว มีทันบ่น้อนะพุ่นล่ะ ใส่จะบ่คือว่ะ อ๋อตัวแล่นยาวเลยทันนี่ว่าทันครับโอ้โห แห้งเลย แห้งเลยครับ ซาซามาเลย ล่ะ โอ้ พุ่นล่ะมาเต็มที่เลยนี่แหละครับคือฝนเริ่มตก นั่งปกๆเลย แห้งความพุ่นล่ะแล่นวุ่นๆมาเลย เรียบร้อยครับ โอ้ยเม็ดหนาตึบเลย หมดภารกิจเลยครับ นกปากห่างนี่ครับเลย ยืนโค้งโม่ข้างหน้าเขาเนี่ยครับ เท่เลยว่ะ เท่เลยเราก็ได้ป่ะโอ้เราเก็บขาว่ะ แต่เราเก็บขาเนี่ยมันก็ไปเลย โอ้ฝนครับบินละไปซ้ำ โอ้ฝนละบินไปซ้ำละ แต่ว่าได้พื้นน้ำมาอย่างหนึ่งเป็นว่า เป็นเนินอย่างก็
เทา
เทาจังไดก็เขียวแท้
อืม
มันบ่เป็นสีเทาจังไดก็เป็นสีเขียวๆอันนี้มันกินได้ปะ
กินได้ถ้าเราบ่ย้าน
นี่นะ
ย้านพยาธิ แต่กี้เพิ่นก็กินล่ะเนาะ
นี่นะ
เออ
เฮ้ย
ก้อยคือจั่งตำบักหุ่งนั่นล่ะ
เนี่ยเจ้าจ้าเคยกินวะ
ข้าวคั่วผงชูรสบักเขือคืน
โอ้ย อันนี้เท้าอย่างเท้าลวงแต่
บักพริกผง จักเทาหยังเนาะ
โอ้
ก็เทานั่นล่ะนี่
เทาๆแต่อันนี้ว่าเอ้ยนี่มันเทามันเขียวนะ
อืม
จ้างกับว่ามันเทาแต่ว่าได้ของแถมมาเป็น ปลาก็บ่ค่อยได้หรอกครับนี่ปลาเหียได้นิดหน่อยครับ
อืม
ก็ได้ปลาดางละนี่มัน ลงข้างล่างมันมีอันเนี้ยครับข้างล่างอยู่ในพื้นมันจะมีเถา
อืม
มันก็เลยบ่ค่อยได้อ่ะโอเคครับแค่ อันนี้ อุปสรรคกัน มื้อนี้เราหากินบ่ค่อยได้หว่านแหแน่หว่านแหแน่ครับบ่ได้ค่อยได้ครับใส่ด่างแน่ครับ บ่ค่อยได้ก็คือนี่แหละครับ มันมีอันเขียวๆนี่เพิ่นเอิ้นเทาพะนะเทาจั่งใดเขียวยุบยืออยู่ เทา เฮ็ด ยามหว่านแหมันก็แหค่อยลงมาปลาก็ออกโอ้ยหลุดซ้ำ ใส่ด่างมันก็ติดด่างครับ ปลาเหลียวเห็นพะนะเพิ่นว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้เดะ เขียวลืมลือเลย เทาพะนะ ใส่แหก็ติด เผาแหฟูอ่างลาง ปลาก็บ่เข้าดอกเบิด บ่ค่อยหมานปานใด มื้อใหม่แก้ตัวใหม่ มื้อหน้าสิมาแก้ตัว
เราหาปลาได้เราก็มาปิ้งมาย่าง เหยียบเกียร์ปิ้ง ปลาเข็ง หน้าแซ่บแซ่บ ได้หามาเราก็เอามาย่างมาปิ้ง ทาเกลือหลายหลาย